กินมื้อเที่ยงกันได้แล้ว
รออยู่นานแล้ว นี่มัน อะไรนะ
นี่เป็นอาหารพื้นบ้านของคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเมซาชิ
อันนั้นฉันก็รู้แต่มันมีแค่นี้เองเหรอ
มีแค่นี้แหละ
นานๆทีจะกินปลาตัวโตๆให้ท้องอิ่มสักมื้อก็ยังดีแต่ต้องมากินปลาซิวอะนะ
ไม่อยากกินก็ตามใจ
แต่อย่างน้อยๆก็น่าจะมีเห็ดมัตสึตาเกะสักครั้งอะนะ
ค่าเช่าเดือนที่แล้วยังค้างเขาอยู่เลยอะ
<laughs> ฉันเป็นผู้อาศัยไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเช่าห้องหรอกนะ
หน่อยยังกล้าลอยหน้าลอยตาพูดอีกเหรอ
การคุมกฎในชาแมนไฟจะเป็นต้องใช้เงินด้วย นายเองก็เป็น1 ใน 10ผู้คุมกฎอดทนต่อไปอีกหน่อยเถอะน่า
ฮะ นายไม่ต้องทำเป็นสั่งสอนฉันหรอก
<laughs> เป็นวันพรุ่งนี้แล้วสินะ อาซากุระโย กับเต๋าเรนถ้าเรื่องพลังเต๋าเรนดูจะเหนือกว่า
แต่อาซากุระโยก็มีพลังที่เหนือความคาดหมายอยู่
ตอน บิ๊กโซลของทั้งสอง
แมตช์นี้ท่าทางน่าสนใจไม่น้อยเลย
ท่านโกวา
ท่านโกวา
ฮะ
ฮะ สเต็กเหรอ
เมซาชิ
ยังจะหัวเราะเยาะเราอีกเหรอ
ยังหัวเราะเยาะเราอีกเหรอ
ว่าแต่ว่าซิลเวอร์ดูเหมือนนายจะเชียร์อาซากุระโยจนออกนอกหน้าเลยนะ เฝ้าดูการประลองด้วยความเป็นธรรมนี่คือหน้าที่ของผู้คุมกฎทั้ง10อย่าเผลอตัวหลงลืมไปซะละ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับท่าน ชีวิตของผมอยู่ด้วยศักดิ์ศรีของการเป็น1 ใน 10ผู้คุมกฎ เราจะเฝ้าดูการถือกำเนิดของชาแมนคิงคนใหม่ในฐานะผู้คุมกฎ
ทั้งหมดเป็นเจตจำนงของเกรซสปิริต ถ้าอย่างนั้นฉันขอกินอาหารเช้าต่อละนะ
กินสเต็กตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
กินสเต็กตั้งแต่เช้าเลยเหรอ การประลองในวันพรุ่งนี้ ถ้าอาซากุระโยแพ้ก็คงหมดสิทธิ์ที่ได้เป็นชาแมนคิง แมตช์ที่จะตัดสินชะตากรรม
โย โย
อ้าว
โย
เอ้ย
ยังจะมัวนั่งฟังเพลงอยู่ได้นะ พรุ่งนี้เป็นการประลองแบบสุดท้าย รีบทานข้าวแล้วเข้านอนเถอะพรุ่งนี้จะได้มีแรงยังไงล่ะ แอนนา งั้นก็รีบๆไปทำกับข้าวเย็นสิ
ฉันต้องทำอีกแล้วเหรอ
ขอโทษนะคะ พอดีมีธุระด่วนเลยออกไปข้างนอกมานะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะไปเถอะ
คือว่า ฮะ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรอยู่ได้รีบๆออกไปซื้อของมาทำกับข้าวสิ ครับ
ฉันไปซื้อให้ก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันอยากออกไปยืดเส้นยืดสายพอดีเลย ไปกันเถอะอภิรัตมารุ
ขอรับ
ทำไมท่านโยยังทำตัวสบาย
อะไรเหรอ
ก็แหม ถ้าเกิดพรุ่งนี้ท่านโยเกิดแพ้ ก็หมดหนทางจะเป็นชาแมนคิงเลยนะคะ
ถ้างั้นก็ต้องห้ามแพ้ไงล่ะ
นั่นมันก็จริงอยู่ละค่ะ
รีบๆเข้ามาสิไปนั่งทานน้ำชากันเถอะ
ค่ะ ฮะ
ไม่ต้องห่วงหรอก
ฮะ
โยต้องชนะแน่
ท่านโยครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พรุ่งนี้ก็เป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะขอรับ
สุดท้ายเหรอ ฟังดูเหมือนกับว่าฉันต้องแพ้อย่างนั้นแหละนะ ฮะ
<laughs> นั่นสิขอรับ
พรุ่งนี้ฉันต้องชนะยังไงฉันก็ต้องชนะ
คู่ต่อสู้ก็คือเต๋าเรน อันนี้ก็ต้องคิดหนักนะครับ
งั้นเหรอ แล้วนายอ่ะ
ข้าก็จะทุ่มพลังทั้งหมดแก่ท่านขอรับ เท่าที่ข้าน้อยทำได้ก็มีแค่เท่านี้แหละครับ
ฉันเองก็เหมือนกันแล้วนะ ฉันก็จะทำเท่าที่ทำได้แล้ว
คืนนี้เพลาๆหน่อยดีไหมครับ พรุ่งนี้มีแมตช์สำคัญ ควรจะให้ร่างกายได้พักผ่อนก่อนการแข่งขันนะครับ
คิดว่าฉันออกกำลังแค่นี้แล้วจะหมดแรงจนไม่มีแรงไปสู้เลยงั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ แต่ว่าคุณหนูเป็นคนสำคัญเป็นอนาคตของตระกูลเต๋านะครับคุณหนูไม่ควรประมาทนะครับ
ฉันกับตระกูลเต๋าน่ะไม่เกี่ยวข้องกัน
คุณหนู
ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องเป็นชาแมนคิงให้ได้ เต๋าเรนคนนี้แหละ ถึงจะคู่ควรที่จะได้เป็นชาแมนคิงละ <laughs>
เอาละ เราไปกันเลย
ขอรับ
ขอรับ
สุสานที่ใหญ่ที่สุดในโตเกียวเขตตะวันตกสวนมาตาเรเป็นที่ประลองแมตช์สำคัญของโยที่เกรทสปิริตกำหนดมา ในที่สุดก็มาถึงวันนี้จนได้สินะ วันที่ต้องดวลกับเต๋าเรนคนนั้นน่ะ <laughs> ขนาดฉันเองยังอดตื่นเต้นไม่ได้เลยนี่ แน่โยคุง
ฮะ
อะไรแก้ผ้าทำไมอะ
ตั้งใจจะเปลี่ยนมาใส่ชุดนี้ไงเล่า เดี๋ยวเรนก็จะมาแล้วก็เลยต้องรีบเปลี่ยนตอนนี้
เฮ้ยขนาดว่าถ้านายแพ้งานนี่ก็ต้องอดเป็นชาแมนคิงอะนะแต่ว่านายยังดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนเลย
ถึงจะตื่นเต้นไปก็ช่วยให้ชนะไม่ได้นี่นะใช่ไหม
พูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องไม่ฟังสักอย่างช่างมันเถอะ
ใช่ก็ดีแล้วล่ะ
แต่ว่า
เราเป็นห่วงไปก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้นะ เพราะเนี่ยคือการต่อสู้ของโยไม่ใช่ของคนอื่นนี่
จะนั่งรออยู่ที่บ้านเหรอคะ ที่ฉันอดเป็นห่วงไม่ได้ก็เป็นเรื่องธรรมดานี่คะ ฉันได้ยินมาว่าคู่ต่อสู้ฝีมือน่ากลัวที่สุดเลยด้วย เพราะอย่างนั้นเราก็น่าจะไปยืนให้กำลังใจท่านโยนนะคะ ท่านอันนาไม่เป็นห่วงบ้างเลยเหรอคะ
เป็นลูกผู้หญิงก็ต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือน
แต่ว่า
เธอน่ะ ไม่เชื่อใจโยขนาดนั้นใช่เหรอ โยน่ะเก่งขึ้นจริงๆนะ ไม่ใช่แค่พลังชาแมนหรือพลังโอเวอร์โซลแต่เขาได้พลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาแล้วด้วย
พลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
อีกไม่นานเธอก็จะเข้าใจเองล่ะ
จริงๆเหรอคะ
ใช่ สิ่งที่เราควรจะทำในตอนนี้ คือเชื่อมั่นว่าโยต้องชนะแล้วก็เตรียมอาหารอร่อยๆรอให้เขากลับมากินเท่านั้นล่ะ
ท่านอันนา
ถ้าเข้าใจแล้วก็เอานี่ไปรบกวนด้วยนะ
นี่มัน
รายการอาหารเย็นไงล่ะ
เมื่อกี้ไหนพูดคำว่าเราไม่ใช่เหรอคะ
อีก10 นาทีการประลองจะเริ่มขึ้น พอเริ่มมืดอากาศมันก็เริ่มหนาวเลย
ไม่หรอก สาเหตุไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับ
อะไรอะ ทั้งสุสานกำลังสั่นสะเทือนไปหมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
เต๋าเรน
ขนาดรู้ว่าไม่มีทางสู้ได้แต่ก็ยังมาฉันขอชมเชย
ฮะไม่มีทางสู้ได้เหรอ
นายจะไม่ฟลุกอย่างครั้งที่แล้วเด็ดขาด คนที่จะได้เป็นชาแมนคิงก็คือเต๋าเรนคนนี้ฉันจะส่งแกไปลงนรกเอง
แม้งั้นก็แย่หน่อยนะ ฉันเองก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันซะด้วย งั้นก็สรุปว่าการประลองวันนี้ ฉันจะต้องเอาชนะนายให้ได้เข้าใจไหม
ยิ้มอีกแล้วเนี่ย มันเป็นเอื่อยเฉยไปเถอะ คนอย่างแกน่ะฉันจะเล่นงานให้แหลกไปเลย
ฮะออราเคิลเบล
กำลังจะเริ่มนับถอยหลังแล้ว
นี่ใกล้เวลาแล้วสินะ
<laughs> รู้สึกว่าจะเริ่มแล้วสินะ
นับถอยหลังรอความตายไงล่ะบาซอน
ครับ
บาซอนยิงเงาบาซอน
อามิดาบารุ
ครับ
อามิดาบารุอินฮารุสเมะ เฮ้ย
นั่นคือ Over Soul แบบใหม่ของนายงั้นเหรอ
ถูกต้องแล้ว
อี ยา
ลอยมาแล้ว
สู้ Over Soul แสงทองส่งรัศมีของฉันไม่ได้หรอกนะถล่มมาเลยเพลงดาบโกลเด้นแผ่นดินใหญ่
โย
รู้สึกว่าพลังจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนี่นะ
Thank you
แต่ว่าก็แค่สุกเอาเผากินนั่นแหละนะ
ฮะทำไมถึงว่าสุกเอาเผากินเล่า
เพราะว่าฉันจะถล่มนายให้แหลกก็ตอนนี้แหละ Over Soul นะมันต้องเอามาใช้แบบนี้
ทำให้ Over Soul ลุกเป็นไฟได้ด้วยเหรอเนี่ย โย ทำไมถึงได้จู่โจมรุนแรงอย่างนี้ นั่นเก่งยิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนี่
น้อยนะ อ้าว เรนหายไปไหนแล้ว
ทีนี้ จบสิ้นกันสักที เฮ้ย อะไรกันน่ะเป็นไปไม่ได้
ยังไงท่านโยก็ยังมีข้าอยู่ด้วย
ซามูไร วิญญาณที่อยู่ใน Over Soul ทำอะไรก็ได้ตามใจด้วยเหรอ
นี่ก็คือวิธีการของฉันไงล่ะ เพราะฉันกับอภิดาบารุใจเดียวกันอยู่แล้ว
เหลวไหล
ที่ฉันพูดไปเหลวไหลหรือไม่ก็ลองรับเพลงดาบนี้ให้ได้แล้วก็มาดูกันอภิดาบารุเพลงดาบรัศมีโพธิสัตว์
สุดยอดเลยเรนกระเด็นไปเลย
เอ๊ะฝีมือไม่เบาเหมือนกันนี่เจ้าเด็กเฉยแฉะ
สามารถโต้กลับในกระบวนท่าเดียว
ไม่หรอกตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่ เขายังไม่ได้ปล่อยพลังแชมแมนที่มีอยู่ออกมาแม้แต่1 ใน 10
เมื่อกี้นี่มันอะไรกัน ที่จะโจมตีด้วยไอ้นั่นอย่างนั้นเหรอไง
เลิกพูดไม่เข้าหูสักทีเถอะนะ
ใจพูดยังไง ฉันมีชีวิตอยู่ก็เพื่อจะทำลายทุกสิ่ง ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้คนที่วันๆเอาแต่นั่งยิ้มอย่างนายมาขวางทางหรอกนะ
อะไรนะ เรนกำลังทำอะไรอยู่นะ
ท่านโย Over Soul ของเรน
หมอนั่นแทบจะไม่ได้เอาพลังชาแมนออกมาใช้เลยสินะ ได้เวลาจะเอาจริงแล้วสิ
เฮ้ยนี่มันอะไรกันน่ะ
Over Soul ใหญ่ขึ้นได้ด้วยหรอ
ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจหรอก เพราะว่าเรนใส่พลังมหาศาลเข้าไปใน Over Soul ยังไงล่ะ Over Soul จะเปลี่ยนรูปแบบได้ขึ้นอยู่กับพลังของชาแมนคนนั้นๆและแน่นอน Over Soul จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นด้วย
ตายซะเถอะ ทีนี้รู้หรือยังว่าฝีมือมันคนละชั้น บาซอน Golden Punch
เออ เออ อ๋อ
ถ้าโจมตีตอนคู่ต่อสู้ล้มลงจะผิดกฎ แต่ว่ามันไม่จบง่ายๆแค่นี้แน่ Over Soul ของนายน่ะลดลงแล้ว
ไม่เท่าไรหรอกนะ เพราะฉันเป็นพวกกลัวความสูงก็เลยตกใจไปหน่อยเท่านั้นเองละ
ฮะลุกขึ้นมาได้แล้วล่ะ
เป็นการต่อสู้ที่ตื่นเต้นสุดมันจริงๆเลยนะเนี่ย
ไม่หรอก จะกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม ขนาดของ Over Soul แตกต่างกันเกินไปและที่สำคัญ ยิ่ง Over Soul ลดลงเท่าไหร่ โยก็ยิ่งแย่มากขึ้นเท่านั้น
ยิ่งแย่เหรอ
พลังชาแมนมีข้อจำกัด หาก Over Soul เริ่มจะอ่อนกำลังลงพลังชาแมนที่อัดฉีดเข้าไปใน Over Soul ก็จะต้องหายไปด้วย ตอนนี้โยสูญเสียพลัง Over Soul ไปส่วนหนึ่งแล้ว ดูจากพลังชาแมนแล้วเรนมีเหนือกว่าแต่จะยิ่งแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆขืนเป็นแบบนี้โยไม่มีทางชนะได้แน่
ถ้าอย่างนั้นโยก็อาจฉีดพลังมหาศาลเข้าไปเหมือนเรน จะได้สร้าง Over Soul ที่ใหญ่กว่าเดิมยังไงล่ะ
ถ้าทำได้เขาคงทำไปแล้ว
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นโยก็ต้อง
พลังลดลงอีกแล้ว
ใช่
พลังของเราน่ะมันคนละชั้นจริงๆ
ยังหรอกยังหรอก
<laughs> มันต้องอย่างนี้สิมันต้องแบบนี้มันถึงจะมันหน่อย ทั้งคนและสัตว์ ทุกสรรพสิ่งในโลกต่างก็ต้องต่อสู้มาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะมีชีวิตอยู่รอดได้ เอาแล้วนะ บาซอน Golden Double Sledgehammer
Over Soul ของนายนี่สุดยอดจริงๆนั่นแหละนะ แต่ว่า
ท่านโย
อ้าว ยังไงฉันก็ต้องรับให้ได้
ฮะสำเร็จแล้ว
ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย แต่ว่าพลังชาแมนของเรนเนี่ยเหนือกว่าไม่ใช่เหรอ
เล็งพลาดไป หรือว่ามันหลบพลังของเราได้ แบบนี้มันจะฟลุกเกินไปแล้ว นี่หน่อยน่าเจ็บใจนัก
ย่อ
ท่านโยมันมาจากข้างบนกระโดดหลบแล้ว
ทางด้านหลังนะบาซอน
เล่นงานทางด้านหลัง อย่างนี้นี่เองอบิดามารุเหรอ
อมิดามารุเหรอ
อบิดามารุจับดาบช่วยเหลือเพื่อนๆมาตั้งแต่เด็ก ถึงได้เคยชินกับการต่อสู้กับคนที่มีฝีมือมากกว่าตัวเองยังไงล่ะ
อ๋อที่แท้อย่างนี้เอง ทำไมถึงรู้เรื่องอดีตของอมิดามารุด้วยล่ะ
ฮะผู้คุ้มกฎทั้ง10นะรอบรู้ทุกอย่าง
อย่างนี้นี่เองนี่น่าล่ะที่ได้หลบการโจมตีของเรนได้ติดกันน่ะ
ไม่หรอก เขาไม่ได้หลบได้ทั้งหมดหรอก
เกือบไปเกือบไป
แกนะแกหนังเหนียวนักใช่ไหม แกหนีไม่พ้นแล้วล่ะนะสุดยอดเพลงดาบโกลเด้นแผ่นดินใหญ่ถล่มมันให้ราบไปเลย ย่า ย่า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 
นายเล็งมาที่ไหนของนายฮะเรน
เป็นไปไม่ได้ มันหลบสุดยอดเพลงดาบโกลเด้นแผ่นดินใหญ่ได้เหรอเนี่ย
อมิดามารุดาบรัศมีโพธิสัตว์
เปลี่ยนรูปร่างเป็นโต้กลับ
พลังชาแมนของเรามีเหนือกว่าอยู่แล้ว แต่ทำไม ก็เอาวโสตั้งสองครั้ง ทำไมมันถึงหลบการโจมตีของเราได้นะโอ้ย
ฉันน่ะไม่ได้หลบนายแล้วนะ
อะไรนะ
อาวุโสของฉันก็โดนโจมตีไปตั้ง5 หนแล้วนี่
จริงเหรอเนี่ย
ในเมื่ออ่อนกำลังขนาดนั้นแล้วทำไมยังหลบ Oversoul ของเรนได้
มันหมายความว่าไงอะซิเวอร์
ดูให้ดีสิภาพของเต๋าเรนที่กำลังโมโหสุดๆการโจมตีของเขาทำให้ Oversoul ของโยลดลงก็จริงแต่ว่า ตอนนี้เต๋าเรนมัวแต่โมโหเลยไม่รู้ตัวว่าโจมตีโดนหรือไม่โดน ชาแมนไฟคือการต่อสู้แบบชาแมนเป็นการต่อสู้กันด้วยจิตใจยังไง ไม่ว่าพลังชาแมนจะแข็งแกร่งเพียงใดแต่ถ้าหากจิตใจสับสนแล้วล่ะก็ Oversoul ก็ย่อมอ่อนแอลงได้ เต๋าเรนเชื่อมั่นว่าพลังชาแมนของตัวเองเหนือกว่าแต่ว่า โจมตีกี่ทีกี่ทีโยก็ยังยืนเฉย เลยทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจไปด้วย เพราะเหตุนี้ Oversoul ที่เขาใช้โจมตีเลยอ่อนแรงลงไปพร้อมๆกับความมั่นใจยังไงล่ะ นี่จะเป็นกลยุทธ์ที่โยคิดไว้ หรือจะเป็นเรื่องบังเอิญเราก็ตอบไม่ได้ แต่ที่สำคัญก็คือสิ่งสุดท้ายที่จะตัดสินไม่ใช่ระดับพลังของชาแมนแต่เป็นความแข็งแกร่งของจิตใจ นั่นคือจิตใจที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมทุกคนถึงต้องตายกันหมด ทำไมทุกคนถึงต้องถูกฆ่าตาย
ทำไมคนเราถึงได้สกปรกเพียงนี้ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ เกลียดที่สุดเลย ฉันเกลียดที่สุดเลย
ยา
ได้โปรดเถอะ ได้โปรดให้อิสระแก่เรนด้วยเถอะนะคะ เขาเป็นเด็กที่น่าสงสารมากเลยค่ะ ฉันทนเห็นเขาต้องเจ็บช้ำอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้น ได้โปรดเถอะค่ะ มอบอิสระให้กับเรนด้วยนะคะ ยา ตอนนี้เรนแค้นเคืองทุกสิ่งและอยากจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเป็นผู้สืบทอดตระกูลเขาถึงต้องเห็นคนตายนับไม่ถ้วนตั้งแต่ยังเด็กอยู่ ที่จริงแล้วน่ะเรนเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยนกว่าใครทั้งนั้น เขาไม่อาจเผยความทุกข์ออกมาให้ใครเห็นได้ถึงได้เก็บกดทุกอย่างเอาไว้ในใจ ย่า ย่า ถึงฉันจะพยายามช่วยให้เขาเปิดใจแต่เขาก็รู้จักแต่การฆ่ากับทำลายเท่านั้น ท่านพ่อคะ ครั้งนี้เรนจะแพ้ค่ะ